เรียบร้อย เดี๋ยวมาดูเรียกว่ายังไม่รีวิวนะ มาดู preview ก่อนนะ ก็ แรกเฉยๆนะกับยานลำเนี้ยแต่ว่าประกอบเสร็จแล้วเฮ้ยสวยว่ะเฮ้ย นะมีกระสุนเพียบเลยนะครับเราชมรีวิวกัน นะครับ แล้วก็ minifigure นะตัวนี้ก็สวยนะ นะครับลายปริ้นอะไรเนี่ย นะมีสไปเดอร์แมน ก็น่ารักดี นะครับ ก็ไม่เล็กไม่ใหญ่นะ ครับ แต่ว่าที่ ชอบที่สุดคือตัวนี้นะครับเวนอมมีนี่มาให้ด้วย มันคือ ตู้เซฟ ติดกับมือไว้พัน นะครับแม็ก นะนิ้วก็ไม่ได้หลุดง่ายอะไรแต่อะไรนะหรอก <coughs> เริ่มช่องนึงแหมไปดึงไปกระไปตบให้มันหลุดมันก็หลุดสินะฮะเนี่ยดูดิ เขย่ายังไม่หลุดเลยมันก็ไม่ได้แบบ ขนาดแข็งแรงอะไรมากมายแต่มันก็ไม่ได้หลุดง่ายอะไรนะ <coughs> นะครับแล้วก็โอเคนะฮะ ถือว่าได้อยู่ นะครับเข้าเซตกับเม็กที่ออกมาแล้วเลยนะแต่ว่า เวนอมที่เป็นเม็กก่อนหน้านะตัวใหญ่ๆพี่ก็ไม่มีนะก็ตัวนี้มันสู้ไม่ได้อยู่แล้วล่ะ แต่ขนาดย่อมๆนะครับก็ถือว่า โอเคอยู่ชอบอยู่ นะครับก็เราชมแล้วกันสรุปแล้วเซตนี้พี่โอเคไหมนะพี่โอเค นะครับแล้วคงจะตามต่อก็คือ เซตของ สไปเดอร์แมนแล้วก็เซตของ เวนอมไอรอนแมนง่วงว่ะ <laughs> นะครับก็โอเคนะถือว่า ในไม่ได้เล่นเลโก้ไม่ได้ต่อเลโก้มาเป็นปีเลยนะก็ได้กลับมาต่อก็สนุกดี นะครับแนะนำนะถ้าใครที่ ไม่เคยสัมผัสเลโก้ก็เอออะไรวะ ลองมาสัมผัสดูนะครับไปหาเซตที่ เซลล์อยู่ตอนนี้ก็ได้นะแล้วลองมาหรือแนะนำให้จัดเซตนี้เลยก็ได้นะครับเป็นเซตเริ่มต้นของคุณนะ แล้วคุณจะติดใจโอเคนะครับไปละ เราชมรีวิวบ๊ายบายไม่รู้เมื่อไหร่